สุดเจ็บปวด กรรชัยสงสารแทน ใหม่ต้องนอนเตียงที่เมียรักหลับนอนกับชายอื่น หนุ่ม กรรชัยสงสารแทนใหม่หนุ่มโรงงานต้องเจ็บปวด เมื่อต้องกลับมานอนเตียงเดียวกับที่เมียรักหลับนอนกับชายอื่น เรียกว่าเป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง หลังจากที่ช่างกิจหรือกิตติโชติในวัย 37 ปี ก่อเหตุอุ้มสังหาร มัดมือมัดเท้านายใหม่ธนาสัน หนุ่มโรงงาน สามีของนางสาวพร ก่อนนำร่างมาทิ้งริมถนนมอเตอร์เวย์ จังหวัดฉะเชิงเทรา โดยปมเหตุมาจากเรื่องชู้สาว เนื่องจากผู้ก่อเหตุหึงหวงนางสาวพร ทั้งที่เป็นภรรยาของนายใหม่มา 17 ปี โดยตำรวจจับกุมช่างกิจดำเนินคดีตามกฎหมาย ก่อนสืบสวนจับกุมผู้ก่อเหตุร่วม เนื่องจากเชื่อว่ามีผู้ก่อเหตุมากกว่า 1-3 คน โดยหนึ่งในนั้นก็คือนายโอ๊ต หลานของช่างกิจ เนื่องจากพบว่ามีพฤติกรรมขี่จักรยานยนต์ของนายใหม่ ขณะที่ทางด้านนางสาวพรยอมรับว่าตนเองนอกใจสามีหนุ่มโรงงาน คบชู้กับช่างกิจ แถมมีการคบซ้อนกับผู้ชายอีกหลายคนล่าสุดในรายการโหนกระแสได้เชิญพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษร อดีตตำรวจปราบปรามยาเสพติด นายมนชัยจงไกรรัตนกุล หรือทนายแก้ว พ่อของนายโอ๊ต นายนนท์หัวหน้างาน พร้อมกลุ่มเพื่อนร่วมงานของช่างกิจมาร่วมพูดคุยในรายการ ซึ่งในช่วงหนึ่งของรายการได้มีการพูดถึงพฤติกรรมของนางสาวพรที่มีโลกหลายใบ โดยพลตำรวจโทเรวัชได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างช่างกิจกับสาวพร โดยถามกลุ่มเพื่อนว่าช่างกิจเคยมาบ่นเรื่องพรให้ฟังไหม นายนนท์ตอบว่าเคยครับ บ่นว่าดุมาก ขณะที่ทนายแก้วถามว่าหัวหน้านนท์เอารถไปซ่อมเคยเห็นบ้างไหม นายนนท์กล่าวว่าเห็นทุกวัน ตอนเข้าไปแรกๆจะยังไม่เห็นตัวแต่พอผ่านไปพักใหญ่มากๆ จะเดินนุ่งกระโจมอกออกมา พลตำรวจโทเรวัชกล่าวต่ออีกว่าคำให้การคุณทำให้น้ำหนักนางสาวพรที่พูดว่ามีผู้ชายหลายคนเพื่อต้องการเงินชัดเจน นายนนท์ยังกล่าวอีกว่าถ้าวันไหนวิ่งงานน้อยก็จะมาตั้งแต่ 9 โมงเช้า หนุ่ม กรรชัยจึงได้กล่าวเสริมว่าบางวัน 4 ทุ่มเสร็จงานนายเอหรือเอกชัยก็ต้องกลับไปบ้านพรนะทำให้นายนนท์กล่าวโต้ว่าบางวันช่างกิจก็ไปครับทำให้หนุ่ม กรรชัยถึงกับถอนหายใจบอกว่าคุณพระใหม่น่าสงสารมาก ในวันที่ผู้ชายเดินออกจากบ้าน บ้านของเขาเองที่อยู่ด้วยกันกับเมีย แต่กลับกลายเป็นว่าเตียงนอนนั้นเมียเอาผู้ชายมานอนด้วย แล้วไม่ใช่แค่คนเดียว อีกวันก็มีคนนี้แล้วผัวกลับมาก็มานอนพักบนเตียงนี้ ในมุมของผู้ชายมันเจ็บปวด แล้วที่น่าเสียใจที่สุดก็คือ ตัวเองไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเองนอนอยู่บนเตียงที่เมียกำลังสมสู่กับคนอื่นอยู่ แล้วสุดท้ายตัวเองก็ต้องตายด้วยมือของผู้ชายที่สมสู่กับเมียตัวเอง ทั้งนี้ในช่วงท้ายรายการ หนุ่ม กรรชัยได้ชี้แจงว่าที่นำเรื่องของช่างกิจนายใหม่สาวพรและคนอื่นๆมาพูดนี้ เพราะเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวโยงกับคดีฆาตกรรม หากไปกระทบกระเทือนจิตใจของผู้หญิงหรือบุคคลใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วย